ฝากหนังเลยลูก เราความรู้สึกหน่อยวันนี้มาเปิดตัวหนังมันโลดดี
ครับก็
ใจมาก
อย่างแรกเลยรู้สึกเป็นเกียรติมากที่ได้ได้เรียกมาเป็นตัวแทนในของงานนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็ครั้งแรกเลยที่ที่ได้มางานแบบนี้เพราะว่าจริงๆก็ติดตามอวตารมาตั้งแต่เด็ก
เนาะ ใช่คือชอบมากแล้วก็ติดตามทุกภาคเลยก็รู้สึกว่าภาคนี้น่าจะมีอะไรพิเศษแล้ว
ใช่
อ่า
ก็ น่าดูมากๆครับผม
แอคชั่นมันมากขึ้นยิ่งใหญ่มากขึ้นครับ
เรามาใน ธีมของตัวแทนของอะไร
เป็นสีฟ้าแน่นอนอยู่แล้ว
เผาสีฟ้าก็เผาน้ำอยู่แล้วครับ
เอาน้ำ ครับ
ใช่
ซึ่งเราก็จะกระโดดลงน้ำโชว์
กระโดดใช่ครับตอบนี่แหละ
พรุ่งนี้
เดี๋ยวต้าจะโชว์ซิกแพคตรงนี้
ไม่ใช่แล้ว ใช่ครับอะไรไม่ใช่
เอ่อ อะไรอ่ะ
ไม่แต่ว่าเข้าไปดูข้างในแล้วไงคะมัน
ไม่เกี่ยว
ครับ
แบบว่าเออ
เรียกว่าอลังการมากเลยนะผม
เออ
ใหญ่มาก
เข้าไปดูเมื่อกี้เหมือนหลุดเข้าไปอีกโลกหนึ่ง
ใช่เหมือนได้เข้าไปอยู่ในโลกของหนังอวตารจริงๆเลยครับ
ครับ
เออ
ฝากเลยเนาะวัยเราก็มาดูเนาะ
จริงครับ
ใช่
พี่ปานาอาสิบแปดเอ้ยสิบเจ็ดสิบเจ็ดโลกสิบเจ็ดมันมามันกี่โมงแล้ว
เจ็ดธันวาคมนะครับผมก็จะได้พบกับความยิ่งใหญ่ของอวตารแล้วนะครับผมก็อยากฝากทุกคนด้วยนะครับผมจะได้มาเจอกับดินแดนใหม่เผ่าใหม่
ใช่ครับรับรองว่าเออภาคนี้เรียกว่า
แอคชั่น
แอคชั่นอะไรมันแน่นอนครับ
อ่าชีวิตหนูบ้างอ่ะแขนหนูหายแล้วลูก
อ่ะถามเหตุการณ์ ค่ะ
ครับ
ไหน
แขน
หายแล้วครับผม
ที่บาดเจ็บ
ก็คือสามารถเต้นได้เหมือนปกติใช่ไหมคะ
เต้นได้ครับผมแบบพี่ก็ได้
เอ้ย
เฮ้ยอ่ะ
หายแล้ว
จริงๆมันแบบออกแขนออกขาอะไรปกติไหม
กินได้แล้วครับผม
ไม่ไม่ต้องเป็นแบบเป็นห่วงว่ามัน
เออ
โอเคปกติเลยเข้าใจไหม
ครับผม
เออ
ต้องมีอะไรระวังไหมหมอต้องแบบ ถ้าเราผลโลกผลอะไรอย่างเงี้ย
ครับก็ระวังครับระวังพวกตกหลุมอะไรอย่างนี้ไม่ได้ครับ
ตกหลุมรักได้ไหม
พี่เพิ
ผมรักได้ไหม
เอ
ร์ดอะไรอ่ะ
ตกหลุมรักได้อยู่เฮ้ย
อ เอ อ
หัน
ไม่มันยังยังมีความหวาดระแวงไหมคะ
ด้วย
เวลาที่แบบถ้าต้องเต้นหรือต้องทำอะไร
ต้องแบบกระแทกแรงๆอย่างเงี้ย
เออกลัวไหมอ่ะ
กระแทกก็ยังมีเสียวๆบ้างครับผมแต่ว่าตอนนี้ก็คือหายปกติแล้ว
ใช่
ก็แบบตอนถ่ายซีรีส์อย่างเนี้ยเวลาจะจับแขนเขาอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่
ต้องระวัง
ต้องแบบต้องระวังมาก
ใช่
เสียวจะหักด้วย
ผม ผมหักด้านไหนนะพี่
ด้านนี้
ด้านซ้ายเออขอบคุณมาก เจ็บไปหมด นะครับ
ก็ save น้อง
ก็อย่างนี้
save น้องใช่ครับเพราะว่าต้องแบบต้องช่วยระวังเลยนะกลัวเขาจะหักจะเจ็บอีกเลยครับ
โดยปกติจับน้องแรงมากเหรอคะ
ตอนแรกๆก็เล่นก็แบบเหมือนเที่ยวแต่หลังๆมาแบบต้องทะนุถนอมมากขึ้น
มันเที่ยวยังไงคะมันเที่ยวยังไงคะ
มันเที่ยว
เออไปนะ
แต่แต่เซนต้าหน้าหนูแบบสว่างสวัยขึ้นเยอะเลยลูก
หน้าสว่างสว่างอาจจะเป็นเพราะแปดเยอะครับ
สวัสดีสวัสดี
ตัดผม
อ๋อ
ไม่แบบว่าตัด
ด้วยตัดผมด้วย
ตัดผมด้วยใช่
ครับ
ตัดผมใหม่
คือตัดผมเพราะอะไรคะ
ใช่ครับผม ตัดผมเพราะ
มีซีรีส์
ตัดใจ ไม่ใช่มีซีรีส์ใช่ครับเราก็เข้าเข้าบทแบบครู
ครับ
ก็ต้องเปลี่ยนตัว
อ่ะพูดถึงเหตุการณ์เมื่อวานเกิดอะไรขึ้นคะทำไมสนั่นโซเชียลขนาดนั้น
จริง
คุณจุงใช่ไหมฮะ
คุณจุงซี
คุณจุง
ซี ที วี
เขาแอบถ่ายเรา
ชั้นสามสิบ
ใช่ก็จริงๆก็เล่นกันเป็นเล่นปกติอยู่แล้วฮะ
ใช่ ใช่ครับ
แต่ไม่ได้ถ่ายลงอะไรอย่างนี้
อืม
อะไรอย่างนั้น
แต่เล่นเป็นจริงจัง
แต่คุณจุงเขาแบบเห็นปุ๊บแล้วเขาก็ถ่ายเลย
ก็ไม่รู้ตัวฮะใช่ครับ
ใช่
คุณเพิร์ลรู้ตัวไหมคะว่าโดนถ่ายขนาดนั้น
ไม่รู้เลยผมไม่รู้เลยเพราะผมหันหลังให้จุงอยู่ไง
อืม
ใช่
มารู้อีกทีก็เอ๊ะทำไมคนแท็กอะไรในใน X เต็มไปหมดเลย
ใช่
แล้วเข้าไปดูก็อ๋อคุณจุงนี่เอง
อ๋อ เป็นคนลงนะฮะ
ครับ
เออคือหลายคนก็แบบ เอ๊ะโดยปกติต้องเล่นกันข นาดนั้นเลยเหรอ เออ
ปกติมากแบบเล่น
ปกติก็เล่นเล่นปกติอยู่แล้วครับ
อยากฝากบอกถึงแฟนๆที่คอมเมนต์สนั่นไงบ้างคะกับเหตุการณ์เมื่อวานนี้
ครับ ก็
ก็ก็เล่นเป็นปกตินะ
จะเล่นอย่างนี้บ่อยๆไหมคะออกสื่อบ่อยๆ
โอ้โห
สิ
เขินกันเนี่ยเขินเขิน
ลองเล่นดูลองเล่นดู
ต้องเล่นแบบ
เออต้องเล่นด้วย
สมมติวันนี้ไม่มีใครอยู่เลยเออ
เออ เดี๋ยวพี่เป็นจุงให้พี่เป็นจุงให้เออ
เป็นงง
จุงมีเป็นร้อยเลยตอนนี้ ตอนนี้จุงเป็นร้อยแล้วเนี่ยตอนนี้
จุงเป็นร้อยเลยตอนนี้
โอ้โห
ก็เขิน
เหมือนกัน นะครับ
ครับ
ครับ
แต่เราก็สนิทกัน
สนิทมาก
ไว้เนื้อเชื่อใจ
สนิทมาก
คือผมไว้ใจเขาแบบไว้ใจมากครับคุยได้ทุกเรื่องจริงแล้วก็
ใช่
แบบทำงานด้วยกันแล้วแล้วเป็นครั้งแรกที่สนิทกันแบบจริงๆนะครับใช่
ใช่ ตั้งแต่มาทำงานด้วยกันเรารู้สึกว่าสนุกทุกวัน
คุยได้ทุกเรื่องแล้วก็ปรึกษากันแบบตลอดเลย
ใช่ ใช่ครับ
ตอนนี้ซีรีส์ถ่ายถึงไหนแล้วคะ
โอ้
ก็
ก็
เยอะมาก
น่าจะเกินครึ่งแล้วตอนนี้
เป็นที่เลยครับ
ใช่ครับก็เร็วๆนี้ก็น่าจะได้ติดตามกัน
ใช่ครับต้นปีหน้าก็น่าจะได้รับชมกันแล้วมีสองเรื่องเลยมีทั้ง
ใช่
Scarlet Heart Thailand แล้วก็มีรัก
อืม รักตัวเท่าโลก
ครับใช่ครับ
พี่ถามกีฬาสีที่จะถึงหน่อย
ตามปิดปิดครับ
หนูเตรียมตัวกันไงบ้างแขนขาต้องระวังกันเนาะ
ก็
ไม่ ก็จริงๆก็มีมีเรียกว่าฟุตบอลนะฮะ
ใช่
วางแท็กติก
เทคนิคเป็นวางแผนวางแผน
เป็นวางแผนอยู่เพราะว่าจริงๆทีมผมก็ย้ายสีครั้งแรก
ใช่ อืม
เป็นสีดำด้วยกันทั้งคู่ครับเพราะปีแรกเป็นอยู่สีขาวกันมาแล้วปีนี้เราย้ายฝั่งเป็นสีดำ
ใช่
ก็มีเตรียมตัวอยู่เพราะว่าเจอเพื่อนใหม่
ใช่ อืม
หลายๆคนแล้วก็
ก็ต้องมีการปรับแผนกันหน่อย
ปรับแผนกันหน่อย
ใช่
แล้วก็มีเตรียมโชว์มีอะไรนะครับส่วนใหญ่จะเน้นไปทางโชว์เพราะว่ากีฬาจะเน้นดูครับไม่ค่อยออกแรงเท่าไหร่
กลัวใครที่สุดเลยคะ
กลัวใครเหรอฮะ
ยำเกรง
ทีมไหนในทีมในทีม
ไอทีมนะทีมตรงข้าม
ทีมตรงข้ามอ่ะ
อ้าว
ทีม
บอล
น้องโฟร์แล้วกัน
เขาเขาเล่นเก่ง
ใช่ โฟร์เก่งมาก
จริงเหรอ
ตับทีงงไปเลยอะ
นี่
อันนี้คือสายฟุตบอลใช่ไหม
หลบแบบดิจิตอลเหรอ
เลี้ยวไปซ้ายไปขวาไปขวาไอ้
ครับ
หลบเก่งหลบเก่ง
เก่งเขาเป็นแบบนักกีฬามาก่อนอะไรเงี้ยเขาก็เตะบอลเก่ง
น่ากลัว
เพราะตอนแรกเห็นบอกว่าตอนนี้ในค่ายเขาไม่ได้ซ้อมไม่ได้ซ้อมกีฬากัน
อืม
ครับครับ
เขาซ้อมมุมกล้องกันเหรอคะ
เราซ้อมรักกันครับ
เพราะปีที่แล้วพี่ซีเขาทำไว้
ซ้อม
ไม่เขาซ้อมมุมกล้อง
ดี
เรียกว่าใช้ใช้หน้าที่ในในที่ชอบ
เออ
ครับ
ครับ
ก็เห็นบางคนก็มีไปซ้อมกีฬากัน
ครับ
เออ
ซ้อมบอลซ้อมบาสกัน
ใช่
ไม่ยังเห็นมุมตา หลังกล้องแล้วมันจะเป็นยังไง
เพิร์ด
เออ
ยังไงสิห้าหนึ่ง
ยิงประตูเข้าสิ
นั่นสิ
เออ โอ่งเหรอคะ
เตะเตะบอล เกี่ยวอะไร
เพราะว่าแฟนๆรอเชียร์เนาะ
ค่ะ เดี๋ยวรอวันที่ยี่สิบ
ครับ
ครับ
นะคะ
ได้ครับ
โอเค
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ได้ครับพี่
ระวังเอาไว้สวย
เด็กๆมองตรงนะคะ